เงินห้าล้านแลกกับการแต่งงานกับชายพิการ เธอคิดว่ามันคือฝันร้ายที่สุดในชีวิต แต่ในคืนแต่งงาน เมื่อเขาเอ่ยชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่ไม่ควรเป็นของคนอ่อนแอ เมื่อสายตาของทุกคนในห้องเงียบลงพร้อมกัน เธอเริ่มรู้ว่า ชายบนรถเข็นคนนี้ ไม่ใช่คนธรรมดา และความลับที่เขาซ่อนไว้ อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องแต่งงานที่ถูกบังคับ คุณอาจคิดผิดตั้งแต่วินาทีแรก เพราะตอนจบของเรื่องนี้ ไม่มีใครคาดเดาได้ แม้แต่เธอเอง กลิ่นดอกมะลิในห้องพิธีอบอวลจนหายใจติดขัด ผ้าม่านสีครีมไหวเบาเมื่อเครื่องปรับอากาศทำงานดังหึ่ง พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบผ่านฝ่าเท้าของฉัน เสียงกระซิบของแขกดังคล้ายคลื่นเล็กที่กัดกินประสาท ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ไม้แกะสลัก มือสั่นจนกำแหวนแทบไม่อยู่ ชายที่ฉันต้องแต่งงานด้วยนั่งอยู่ตรงหน้า รถเข็นโลหะสะท้อนแสงไฟจนแสบตา ขาของเขานิ่งสนิท ดวงตาคมคู่นั้นหลบต่ำราวกับไม่กล้าสบ หัวใจฉันเต้นแรงเพราะความอับอายที่ไม่อยากยอมรับ เงินห้าล้านแล่นวนในหัวเหมือนเสียงนาฬิกา คำสัญญาของครอบครัวกดทับไหล่ฉันหนักอึ้ง พิธีกรเริ่มอ่านคำปฏิญาณ เสียงเขาชัดเจนเกินไปในห้องเงียบ ฉันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หลังคอ มือของเขายื่นมา อุ่นกว่าที่คิด นิ้วเรียวยาวสั่นเล็กน้อย สายตาเขาเงยขึ้นช้า แววตานั้นนิ่งและลึก เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ เสียงหัวใจฉันดังจนกลบทุกเสียง เมื่อแหวนสัมผัสนิ้ว โลหะเย็นทำให้ผิวสะดุ้ง เสียงชัตเตอร์กล้องระเบิดเป็นชุด ฉันหันหนี ลมหายใจติดคอ เขากระซิบเบาใกล้หู เสียงทุ้มอบอุ่นกว่าที่ควร ถ้อยคำนั้นทำให้ฉันชะงัก เพราะน้ำเสียงไม่ใช่ของคนอ่อนแอ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายผสมกลิ่นเอกสารใหม่ สมองฉันสะดุด ภาพห้องประชุมผุดวาบในหัว เขาขยับรถเข็น ท่าทางมั่นคงเกินคาด สายตาของผู้ช่วยชายชุดสูทที่ยืนไกลออกไปจับจ้องเขา ความเย็นแล่นขึ้นสันหลังฉัน เมื่อเขายิ้มมุมปากเล็กน้อย รอยยิ้มที่คุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนฉันเคยเห็นบนหน้าจอข่าว เสียงปรบมือดังขึ้น แสงไฟสาดใส่ใบหน้าเขา ดวงตานั้นสะท้อนความแน่วแน่ ฉันเริ่มรู้สึกว่าพื้นกำลังเอียง และในวินาทีนั้นโทรศัพท์ของผู้ช่วยสั่นดังขึ้น ชื่อบริษัทขนาดใหญ่ปรากฏบนหน้าจอ ฉันหันไปมอง หัวใจเต้นถี่ เมื่อเขาขยับตัวเข้าใกล้ และเอ่ยชื่อฉันด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเกินกว่าบทบาทเจ้าบ่าวที่ทุกคนเห็น ชื่อของฉันถูกออกเสียงชัด หนักแน่น ราวกับเขาเคยเรียกมันมานับพันครั้ง ฉันมองริมฝีปากเขาขยับใกล้ กลิ่นน้ำหอมยิ่งชัดเจน ไม่ใช่กลิ่นของโรงพยาบาล ไม่ใช่กลิ่นของความอ่อนแอ เสียงดนตรีงานแต่งยังเล่นต่อ แต่ในหัวฉันเงียบสนิท เขาเอียงตัวเล็กน้อย รถเข็นหยุดนิ่ง มือของเขาวางบนที่เท้าแขนอย่างมั่นคง นิ้วเรียวยาวไม่สั่นอีกต่อไป สายตาเขามองฉันตรง ไม่มีความอาย ไม่มีความขอโทษ มีเพียงการประเมิน เหมือนผู้บริหารที่กำลังตัดสินใจ ลมหายใจฉันสั้นลง อากาศในห้องหนักและอุ่น เสียงรองเท้าหนังดังใกล้เข้ามา ผู้ช่วยก้าวมาอีกก้าว ก้มศีรษะเล็กน้อย ท่าทางนั้นไม่ใช่ของแขก เป็นท่าทางของลูกน้อง ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอแห้ง เขายกมือขึ้นเพียงนิด ผู้ช่วยหยุดทันที เหมือนถูกสั่งด้วยสายตา แขกบางคนเริ่มเงียบ เสียงกระซิบค่อยๆดับ เขาขยับตัวอีกครั้ง แสงไฟสะท้อนบนกรอบแว่นตา เผยแววตาที่เยือกเย็น แต่ลึกจนฉันไม่กล้ามองนาน เขาเอนตัวเข้ามาใกล้หูฉัน ใกล้จนฉันรับรู้ถึงลมหายใจ เสียงทุ้มต่ำของเขาไหลช้า เหมือนตั้งใจให้ฉันคนเดียวได้ยิน ถ้อยคำสั้น แต่หนัก หัวใจฉันกระตุก ฝ่ามือเย็นเฉียบ ในขณะที่เขาอุ่น ฉันได้ยินเสียงหัวใจเขา สม่ำเสมอ มั่นคง ไม่ใช่จังหวะของคนป่วย เขาถอยออกเล็กน้อย ยิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำอธิบาย แขกเริ่มปรบมืออีกครั้ง แต่เสียงนั้นฟังไกล เหมือนอยู่ใต้น้ำ เขาหันไปพยักหน้าให้พิธีกร เพียงนิดเดียว พิธีกรรีบพูดต่อ น้ำเสียงสั่น ฉันมองมือที่สวมแหวน โลหะนั้นหนักขึ้น เหมือนโซ่ หรือเหมือนกุญแจ ความคิดสับสนตีวน ภาพข่าว ภาพตึกสูง ภาพชายหนุ่มในสูทสีเข้ม ซ้อนทับกับชายตรงหน้า เขาขยับรถเข็นไปข้างหน้า ล้อหมุนอย่างเงียบงัน ไม่ติดขัด ไม่เชื่องช้า ทุกการเคลื่อนไหวคุมจังหวะ เขาหยุดตรงหน้าฉัน ยื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้มั่นใจ นิ่ง ฉันลังเล ก่อนวางมือลงบนมือเขา อุณหภูมิผิวสัมผัสกัน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีก เขากำมือฉันแน่น แน่นเกินกว่าพิธี แน่นเหมือนคำสัญญาที่ไม่เคยถูกพูด สายตาเขาล็อกฉันไว้ เหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลง เหลือเพียงเรา และความจริงที่กำลังจะเปิดเผย เบื้องหลังรอยยิ้ม เบื้องหลังรถเข็น เบื้องหลังเงินห้าล้าน ที่ฉันเริ่มรู้สึกว่าอาจไม่ใช่ราคาของการแต่งงาน แต่เป็นราคาของความลับที่กำลังจะกลืนฉันทั้งตัว มือเขายังคงกุมมือฉันไว้ แน่น มั่นคง เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไป ผิวหนังของเขาอุ่นขึ้นช้าๆ ความอุ่นนั้นไหลผ่านฝ่ามือ ขึ้นมาตามแขน จนหัวใจฉันสั่น เสียงปรบมือค่อยๆจาง แขกเริ่มขยับตัว แต่สายตาหลายคู่ยังจับจ้อง รถเข็นของเขาหมุนไปด้านข้างเล็กน้อย ล้อหยุดตรงพรมแดง ตำแหน่งที่ทุกคนมองเห็นชัด เขาเงยหน้าขึ้น ไหล่ตรง หลังไม่ง ท่าทางนั้นไม่ใช่ของคนที่ยอมแพ้ แสงไฟกระทบกรามคม เงาที่ทอดลงบนพื้นดูแข็งแรง ฉันได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ที่สั้น เหมือนอากาศไม่พอ เขาขยับนิ้วโป้งถูหลังมือฉัน ชา จงใจ การสัมผัสนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึก รู้สึกว่ากำลังถูกมองทะลุ เขาโน้มตัวเข้าใกล้ ใกล้จนฉันได้ยินเสียงลมหายใจเขาปะทะหู เสียงนั้นนิ่ง สม่ำเสมอ ไม่มีความสั่น ไม่มีความเจ็บ เขาพูดอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำ หนัก คำสั้นๆ แต่เหมือนตอกลงกลางอก หัวใจฉันเต้นแรง ความจริงเริ่มเรียงตัว เหมือนชิ้นส่วนภาพที่เข้าที่ รถเข็น สายตาผู้ช่วย ท่าทางที่ทุกคนเชื่อฟัง ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหงื่อเย็นไหลลงขมับ ฉันมองไปยังแถวหน้าของแขก ชายวัยกลางคนในสูทสีเข้มผงะเล็กน้อย ดวงตาเบิกกว้าง เขารีบหลบสายตา เหมือนถูกจับได้ ผู้หญิงข้างเขากำกระเป๋าแน่น เล็บจิกหนัง บรรยากาศเริ่มอึดอัด อากาศหนักขึ้น เหมือนก่อนพายุ เขาคลายมือฉัน แต่ยังไม่ปล่อย เพียงเปลี่ยนเป็นจับข้อมือ นิ้วกดเบา เป็นสัญญาณ เหมือนการควบคุม เขาขยับรถเข็นไปข้างหน้าอีกนิด เสียงล้อเสียดกับพรมเบาๆ ทุกสายตาหันตาม พิธีกรเงียบ ไม่กล้าขัด เขายกมือขึ้นอีกครั้ง ผู้ช่วยอีกสองคนปรากฏตัวจากด้านข้าง การเคลื่อนไหวพร้อมเพรียง เหมือนซ้อมมาแล้ว หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ฉันเริ่มเข้าใจ เงินห้าล้านไม่ใช่ค่าชดเชย ไม่ใช่ความสงสาร มันคือค่าความเงียบ ค่าการยอมรับ เขาเงยหน้ามองฉันอีกครั้ง สายตานั้นอ่อนลง เพียงเสี้ยววินาที แววบางอย่างแทรกเข้ามา อบอุ่น อันตราย ผสมกันจนฉันไม่รู้จะหลบอย่างไร เขายื่นมือแตะแก้มฉัน ปลายนิ้วอุ่น สัมผัสเบา แต่ทำให้ฉันหยุดหายใจ ความใกล้ชิดนั้นไม่เหมาะกับพิธี ไม่เหมาะกับสายตาคนนับร้อย แต่ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าห้าม เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง คราวนี้ชัด เต็มเสียง เหมือนประกาศ แขกบางคนสะดุ้ง บางคนเริ่มกระซิบ ฉันรู้สึกเหมือนถูกยกขึ้น ไม่ใช่ด้วยแรงกาย แต่ด้วยอำนาจ โลกที่ฉันคิดว่ารู้จักเริ่มบิดเบี้ยว ชายพิการตรงหน้า ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่ภาระ เขาคือคนที่ควบคุมทุกจังหวะ ทุกสายตา ทุกลมหายใจในห้องนี้ และฉัน คือสิ่งเดียวที่เขาเลือก ท่ามกลางความเงียบที่ตึงเครียด รถเข็นของเขาหยุด ตรงกลางพรมแดง เหมือนเวที เหมือนสนาม ก่อนการเปิดเผยบางอย่าง ที่ทำให้หัวใจฉันสั่นไม่หยุด ความเงียบแผ่ขยาย หนา หนัก จนฉันได้ยินเสียงไฟฟ้าจากโคมระย้าด้านบน เขายังคงจ้องฉัน สายตาไม่ไหวเอน ไม่หลบ เหมือนกำลังรอคำตอบที่ฉันยังไม่เข้าใจ รถเข็นขยับอีกครั้ง ช้า มั่นคง ล้อหมุนผ่านพรมแดงเหมือนเส้นแบ่งบางอย่าง ระหว่างสิ่งที่ทุกคนเชื่อ กับความจริงที่กำลังจะโผล่พ้นผิวน้ำ ผู้ช่วยยืนประจำตำแหน่ง หลังตรง มือประสาน ท่าทางเคร่งขรึมเหมือนการประชุมระดับสูง ไม่ใช่งานแต่ง กลิ่นดอกไม้เริ่มจาง ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นโลหะ กลิ่นกระดาษ กลิ่นอำนาจที่ฉันไม่เคยสัมผัสใกล้ขนาดนี้ เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนพิจารณาฉันอีกครั้ง ตั้งแต่ปลายผม ถึงปลายรองเท้า การมองนั้นไม่ล่วงเกิน แต่ลึก ลึกจนฉันรู้สึกเปลือย เขายกมือขึ้นช้าๆ ฝ่ามือเปิด ท่าทางเรียบง่าย แต่ทั้งห้องหยุดหายใจ ผู้ช่วยคนหนึ่งก้าวออกมา ถือแท็บเล็ตสีดำ หน้าจอสว่างวาบ สะท้อนบนใบหน้าของแขกแถวหน้า ฉันเหลือบมอง โลโก้บริษัทขนาดใหญ่ ตัวอักษรคม คุ้นตา หัวใจฉันกระแทกแรง ภาพข่าวที่เคยผ่านตา ชื่อชายหนุ่มลึกลับ ซี อี โอ ที่ไม่เคยปรากฏตัวเต็มหน้า เริ่มซ้อนทับกับใบหน้าตรงหน้า เขาขยับมือ แท็บเล็ตหยุดตรงระดับสายตาฉัน ข้อมูลไหลผ่านหน้าจอ ตัวเลข กราฟ ภาพตึกสูง ฉันรู้สึกเวียนหัว ไม่ใช่เพราะจอ แต่เพราะความจริง เขาพูดอีกครั้ง น้ำเสียงนิ่ง ชัด ไม่เร่ง เหมือนคนที่คุ้นเคยกับการถูกฟัง คำของเขาทำให้หลังฉันเย็นวาบ เพราะทุกประโยคเหมือนตอกย้ำ ว่าเขารู้จักฉัน มากกว่าที่ฉันรู้จักเขา ลมหายใจฉันสั่น นิ้วมือกำชุดเจ้าสาวแน่น ผ้าลื่น เย็น แต่ฝ่ามือเขายังอุ่น ยังอยู่ตรงนั้น เหมือนหลักยึดเดียวในห้องที่กำลังหมุน เขาขยับรถเข็นเข้ามาใกล้ ใกล้จนหัวเข่าของฉันชนขอบโลหะ เสียงกระทบเบา แต่ชัด ฉันสะดุ้ง เขาโน้มตัว สายตาอยู่ระดับเดียวกับฉัน ใกล้ จนฉันเห็นเงาของตัวเองในดวงตาเขา เงาที่สั่น ไม่มั่นคง เขาเอื้อมมือขึ้น แตะที่แหวนบนมือฉัน หมุนมันช้าๆ การเคลื่อนไหวเล็กน้อย แต่ทำให้หัวใจฉันกระตุก เหมือนแหวนไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นกุญแจ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากเขา จากแขก ความไม่สบายใจแพร่กระจาย เหมือนคลื่นเย็น เขาหยุดมือ เงยหน้ามองไปรอบห้อง เพียงแวบเดียว ความเงียบกลับมา สมบูรณ์ สมบูรณ์เกินไป เขาหันกลับมาหาฉัน สายตาอ่อนลงอีกครั้ง แต่ยังคงอันตราย เหมือนคนที่กำลังจะสารภาพ หรือกำลังจะครอบครอง เขาขยับใกล้ขึ้น ลมหายใจร้อนแตะผิวแก้ม คำต่อไปของเขา ต่ำ หนัก ชัด ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ เพราะฉันเริ่มรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องการบังคับ แต่เป็นการเลือก และฉันถูกเลือกตั้งแต่ก่อนก้าวเข้าห้องนี้ ในขณะที่ฉันยังไม่รู้ว่าทางออกได้ถูกปิดลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ความคิดนั้นทำให้ลมหายใจฉันสะดุด เหมือนนอกถูกกด อากาศรอบตัวข้นขึ้น ไฟบนเวทีร้อนจนผิวแสบราวถูกจ้องจับ เขายังคงอยู่ใกล้ ใกล้เกินกว่าความเหมาะสม ใกล้จนฉันได้ยินเสียงเลือดไหลในหู รถเข็นของเขานิ่งสนิท เหมือนสัตว์นักล่าที่หยุดรอจังหวะ มือหนึ่งของเขาวางบนที่เท้าแขน อีกมือยังคงแตะข้อมือฉัน ไม่บีบ ไม่รั้ง แต่ไม่เปิดทางให้หนี ฉันพยายามขยับเท้า ส้นรองเท้าสัมผัสพื้นหินอ่อน เย็น ลื่น เหมือนเตือนว่าการก้าวพลาดเพียงนิดเดียวจะล้มลง เขาสังเกตเห็น สายตาคมวูบหนึ่งผ่านดวงตา เหมือนรู้ทัน เขาเอนหลังเล็กน้อย เปิดระยะ แต่แรงกดดันไม่หายไป กลับแผ่กว้าง ครอบคลุมทั้งห้อง ผู้ช่วยด้านข้างยกโทรศัพท์ขึ้น หน้าจอสว่าง ข้อความสั้นปรากฏ เขาเหลือบมองเพียงเสี้ยววินาที แล้วพยักหน้า การตอบรับนั้นทำให้บรรยากาศตึงขึ้นอีก เสียงประตูด้านหลังห้องดังเบา ใครบางคนเข้ามา ฝีเท้าหนัก มั่นคง เหมือนคนคุ้นเคยกับพื้นที่นี้ ฉันหันไปมอง ชายในชุดสูทสีเข้ม ใบหน้าเรียบ สายตาไม่แสดงอารมณ์ เขาหยุดยืน ก้มศีรษะให้ชายตรงหน้า ความเคลื่อนไหวพร้อมเพรียง เหมือนสัญญาณ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีก เขาพูดกับชายคนนั้น สั้น ชัด ไม่มีใครกล้าขัด ชายในสูทพยักหน้า ถอยออกไป ยืนประจำตำแหน่ง เหมือนยามเฝ้าประตู ฉันเริ่มรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ใช่แค่สถานที่จัดพิธี แต่เป็นพื้นที่ควบคุม ทุกทางเข้า ทุกสายตา อยู่ภายใต้คำสั่งเดียว เขาหันกลับมาหาฉัน ดวงตานั้นนิ่ง แต่ลึกกว่าเดิม เหมือนกำลังชั่งน้ำหนัก เขายกมือขึ้น แตะปลายคางฉันเบาๆ ยกให้เงยหน้า ฉันไม่มีแรงขัด ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะร่างกายไม่เชื่อฟัง ความใกล้ชิดนั้นทำให้หัวใจสั่น ไม่ใช่ความหวาน แต่เป็นความไม่แน่ใจ เขามองฉันนาน นานเกินกว่าคนแปลกหน้าควรทำ นานพอให้ฉันรับรู้ ว่าฉันกำลังถูกอ่าน ทุกความลังเล ทุกความสั่น เขาปล่อยมือ แต่สายตายังคงตรึง เหมือนตราประทับ พิธีกรพยายามพูดต่อ เสียงแผ่ว ไม่มั่นใจ คำพูดลอยหายกลางอากาศไม่มีใครฟังเขาขยับรถเข็นอีกครั้งคราวนี้ถอยหลังเพียงนิดเหมือนให้พื้นที่เหมือนเปิดโอกาสแต่ฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่ทางหนีเป็นเพียงการให้ฉันยืนอยู่ตรงจุดเพื่อมองเห็นทุกอย่างชัดขึ้นเขาหันไปมองแขกสายตากวาดผ่านทีละแถวความเงียบไล่ตามสายตานั้นใครบางคนหลบหน้าใครบางคนกลืนน้ำลายเขากลับมามองฉันชาตั้งใจ แล้วเอ่ยคำหนึ่งคำที่ทำให้ปลายนิ้วฉันชาเพราะฉันเริ่มเข้าใจ ว่าคำสัญญาที่แท้จริง ยังไม่ถูกพูดในพิธี และช่วงเวลาที่อึดอัดที่สุดยังมาไม่ถึงในขณะที่หัวใจฉันเต้นแรง และทุกสัญชาตญาณกำลังเตือนว่าหลังจากวินาทีนี้ฉันอาจไม่มีโอกาสมองโลกใบเดิมด้วยสายตาแบบเดิมอีกต่อไป คำเตือนนั้นดังก้องอยู่ในหัวหนักชัดเหมือนเสียงโลหะกระทบกันฉันยืนนิ่งขาแข็งเหมือนพื้นหินอ่อนดูดแรงทั้งหมดไป เขามองฉันสายตานั้นไม่เร่งไม่กดดันแต่ทำให้ฉันอยากถอยหลังทั้งที่รู้ว่าไม่มีที่ให้ถอยรถเข็นของเขาขยับอีกครั้งคราวนี้ชาเหมือนจงใจให้ทุกคนเห็นล้อหมุนอย่างราบเรียบไม่มีเสียงติดขัดเขาหยุดตรงหน้าแท่นพิธีตำแหน่งที่ควรเป็นของเจ้าบ่าวที่ถูกมอง ไม่ใช่คนที่มองคนอื่นเขาวางมือทั้งสองข้างบนที่เท้าแขน หลังตรงคางเชิดขึ้นเล็กน้อยท่าทางนั้นทำให้ฉันนึกถึงห้องประชุมกระจกสูงโต๊ะยาวเก้าอี้หนังสีเข้ม บรรยากาศของการตัดสินใจผู้ช่วยขยับเข้ามาใกล้ กระซิบเบาเขาพยักหน้าเพียงครั้งเดียวเหมือนรับทราบตัวเลขไม่ใช่คำขอฉันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไม่ใช่บนเวทีแต่รอบตัวเราเหมือนกลไกที่เริ่มทำงานแขกบางคนหยิบโทรศัพท์แต่หน้าจอดับทันทีสัญญาณหาย สีหน้าตื่นตระหนกฉันหันมองเขาหัวใจเต้นแรงเขาไม่ได้มองไปทางนั้นแต่ฉันรู้ว่าเขารู้เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยรอยยิ้มบางปรากฏอีกครั้งรอยยิ้มที่ไม่ใช่ความเมตตาเป็นรอยยิ้มของความมั่นใจ เขาพูดช้าน้ำเสียงนิ่งคำของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในขอบเขตที่มองไม่เห็นเขาเอ่ยถึงการปกป้องเอ่ยถึงความปลอดภัยคำเหล่านั้นฟังดูอ่อนโยนแต่บีบรัดเหมือนผ้ากำมะหยี่ที่ซ่อนโซ่ฉันกำชุดเจ้าสาวแน่นผ้าขยับเกิดเสียงเบาเหมือนสัญญาณของความไม่มั่นคงเขาสังเกตเห็นสายตาเลื่อนลงแล้วกลับขึ้นมาการมองนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าทุกปฏิกิริยาถูกบันทึกเขาขยับรถเข็นเข้ามาใกล้ใกล้จนฉันต้องเงยหน้าแสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาเป็นประกายคม ไม่สั่นไหว เขาเอื้อมมือขึ้นอีกครั้ง ไม่แตะต้อง เพียงวางไว้ใกล้ ใกล้พอให้ฉันรู้ ว่าหากเขาอยาก เขาจะจับ และฉันจะไม่อาจหลบ เสียงประตูด้านข้างดังอีกครั้ง ครั้งนี้ชัด หลายฝีเท้า หนัก พร้อมเพรียง ฉันเหลือบมอง เห็นเงาชุดสูทเรียงกัน เหมือนกำแพง ห้องนี้ปิดสนิท ไม่มีช่องว่าง เขาพูดต่อ คราวนี้เสียงต่ำลง เหมือนบทสนทนาส่วนตัว แม้จะอยู่ต่อหน้าคนนับร้อย คำของเขาทำให้หัวใจฉันสั่น ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะการถูกเลือก ถูกวางตำแหน่ง ในเกมที่ฉันไม่รู้กติกา เขาหยุดพูด ความเงียบกลับมา หนักกว่าเดิม เขามองฉัน รอ เหมือนรอการยอมรับ หรือรอการแตกสลาย ฉันรู้สึกว่าหากฉันพูดอะไรออกไป ทุกอย่างจะเปลี่ยน แต่หากฉันเงียบ เส้นทางก็จะถูกลากต่อไป โดยที่ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกทิศทาง เหงื่อเย็นไหลตามแนวกระดูกสันหลัง ลมหายใจฉันสั่น ขณะที่เขาขยับเข้าใกล้อีกนิด ใกล้จนโลกทั้งใบ เหลือเพียงเสียงหัวใจ สองจังหวะ ที่กำลังเคลื่อนเข้าหากัน ในความตึงเครียดที่ยังไม่คลี่คลาย หัวใจสองจังหวะนั้นค่อยๆชะลอลง ไม่ใช่เพราะความกลัวหายไป แต่เพราะความจริงเริ่มนิ่ง เขาผ่อนลมหายใจช้า เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นความอ่อนล้าแทรกผ่านสายตาคมนั้น รถเข็นหยุดนิ่ง ไม่รุก ไม่ถอย มือของเขาวางลงบนที่เท้าแขน เปิด ไม่ปิดกั้น เหมือนยอมให้ฉันมองเห็น ไม่ใช่ ซี อี โอ ไม่ใช่คนควบคุมทุกอย่าง แต่เป็นชายคนหนึ่ง ที่เลือกซ่อนตัว เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ เสียงในห้องค่อยๆกลับมา เบา ระมัดระวัง เหมือนทุกคนรับรู้ว่าช่วงเวลาสำคัญได้ผ่านพ้น เขามองฉันอีกครั้ง สายตานั้นเปลี่ยนไป ยังลึก ยังหนัก แต่ไม่บีบคั้น เขาพูดช้า น้ำเสียงต่ำ ถ้อยคำเรียบง่าย ไม่สั่ง ไม่บังคับ เป็นคำอธิบาย เป็นความจริง ที่ไม่เคยถูกพูด ฉันหลับตา สูดลมหายใจ กลิ่นดอกมะลิกลับมาอีกครั้ง ไม่ฉุน ไม่อึดอัด แต่สงบ เมื่อฉันลืมตา ฉันเห็นมือของเขายื่นมา คราวนี้ไม่ใกล้เกิน ไม่ไกลเกิน อยู่ตรงกลาง รอ ฉันวางมือลงไป เบา มั่นคง ไม่ใช่เพราะเงิน ไม่ใช่เพราะแรงกดดัน แต่เพราะฉันเลือก แสงไฟอ่อนลง เสียงดนตรีเปลี่ยนจังหวะ ช้าลง อบอุ่นขึ้น แขกเริ่มหายใจได้เต็มปอด พิธีกรพูดต่อ น้ำเสียงมั่นคงกว่าเดิม เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ต้องปิดบัง ไม่คม ไม่อันตราย เป็นรอยยิ้มของคนที่ได้หยุดซ่อน ฉันรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่ง่าย จะมีคำถาม จะมีแรงกดดัน จะมีโลกที่ต้องเผชิญ แต่ในวินาทีนั้น ท่ามกลางห้องพิธี รถเข็น แวน และสายตาที่ไม่หลบอีกต่อไป ฉันรับรู้เพียงสิ่งเดียว การแต่งงานครั้งนี้ เริ่มต้นจากความไม่เต็มใจ ผ่านความหวาดหวั่น และจบลงด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ตอนจบที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นตอนจบที่เงียบ มั่นคง และจริงใจ พอจะพาเรื่องราวนี้ เดินต่อไปได้อย่างงดงาม